SATI Slow bar วันนี้อยากกินกาแฟจากตัวนี้ มันชื่อตัวอะไรนะชื่อว่า
ตัวนี้เป็นเซนตี้ครับ
อ๋อเซนติสเอ็มใช่ไหม
ใช่ครับ
กับเครื่องบดนี่ตัวนี้เลย
เป็น6 ล้อ
โมยังฮะโมยัง
เรียบร้อยฮะ
เรียบร้อยใครโมให้อ่ะ
โมย
เอาโมเองใช่ไหม <laughs> ใส่เฟืองเรียบร้อยครับ
เรียบร้อยครับผม
นี่วันนี้ผมกินตัวนี้ แม่จันใต้หอมมาก นี่ เมล็ดสวยด้วย มีคั่วกลางจากโรงคั่วไหนนะฮะ
เป็นตัววิวคอฟฟี่ครับ
นี่ตัวนี้นะ อุปกรณ์น่ารักมากดูดิ เป็น slow bar ที่อัปเกรดมาจาก เต็นท์เมื่อก่อนเต็นท์อยู่ตรงนี้เนาะ
ใช่ครับ
ตอนนี้ก็อัปเกรดเป็นรถตู้ละ
เป็นรถนิด
รถ food truck ละ นี่อยากเห็นช็อตจากตัวนี้มาก
ๆได้เลยครับ
พญานาคหน่อย
ได้เลยครับ
<laughs> มีเขียนด้วยโอ้โหลงอักขระลงยันอะไรป่ะฮะ
เล็กมาเยือน
เล็กมาเย็นโอ้ยพอหน่อยกำลังจะขับรถกลับบ้าน
Safe trip ครับ
<laughs> Safe trip นะฮะ อันนี้ใช้ไม่นานเนี่ยครับ
ตัวนี้ใช้มาได้สักระยะหนึ่งแล้วครับเป็นปีละ
มันดูแข็งแรงดีเนาะ
ใช่ครับ
มีเปลี่ยนอะไรลูกยางอะไรบ้างไหม
ตัวนี้ก็ลูกยางก็จะใช้เป็นเดิมๆเลยครับ
ตัวนี้ ตัวยาง เติมน้ำร้อนเรียบร้อย
พร้อมกด
เรามาดูนี้ มันต้องโยกแบบนี้นะ โอ้ยช็อตสวย ว้าว
ปีนปิ้วนิดนึงแล้วก็แหลมเลย
โอ้ย สวยงามว้าว ช็อตเข้มๆเลยอ่ะ จัดไปกี่บาร์ครับเนี่ย
ตอนนี้8 บาร์ครับ
อย่างเข้มอ่ะ ว้าว SATI Slow bar
ขยับด้วยนี่
นี่
มาเยือน
Lekaround มาเยือนแล้วเรียบร้อย อเมริกาโน่กาแฟไทย หอมหวาน คั่วกลางแนะนำเลยตัวนี้ อร่อยอร่อยก็จะมีอีกเยอะเลยให้เลือกครับ SATI Slow bar นะครับอยู่หน้าโรงแรมประจักษ์ตาอุดรครับผมน่ารักมากเริ่มต้น50 บาท